ย่าสวัสดี
ย้านหยังน่ะ
สบายดีมาแม่ลูก
เออสบายดีเด้อแม่เด้
สบายดีลูกเอ้ยหากินหน้าตาแม่ขึ้นหอดอยู่ลูกจะบ่ไปออกไปหน้าแน่ลูกบ่
อ เออ กำลังเห็นหน้าเห็นตาบ่
ออกไปหาหน้าไปลิ้นน้ำแม่นะกว่าอยู่หน้าผู้ลูกไปนะกว่า
ไปได้อยู่บ่
โดยไปนะกว่าลูก
ทางรถใหญ่ไปได้บ่
ได้ หนทางจะตื่นตะกี้มีว่าฝนตกผ่าลงฝนบ่ได้ตกแม่ขึ้นฮอดขึ้นฮอดนะลูกเอ้ย
โอ้ยคิดฮอดอยู่บ่จ๊ะ
แม่จมอยู่พ่อตายก็บ่มาใกล้แม่เนาะแม่ขึ้นฮอ้ดแต่แท้ป่ะ
โอ ยเนาะบ่ทันได้มาบ่เนาะ ยังว่า
แม่ขึ้นฮอดเจ๊จ้อยพอมาลิ้นสบายดีลูก แม่จมอยู่โอ้ยขึ้นฮอดแล้วบ่ตาบ่แสงเด้ว่า
<laughs> โอ้ ยเนาะ อืม
สิแลลูกเอ้ยเฮือนก็คือแม่นี่นะพออยู่ดินเพิ่นลูกเอ้ยแม่ถูกแห้งโดย
อืมๆมาใส่ไมค์ก่อนนี่ ขออนุญาตเด้อ
แม่ถูกแห้งเลยลูกเอ้ยมาซอยแม่นะกว่า
เอ อ ยังทุกข์คือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
มันก็ไปหาแต่เก่าแม่ไป
เฮือนก็มีแหละ เฮือนชานก็แล้วมีเบิดแหละยังสิว่าทุกข์อยู่
และอันมีแล้วลูกเอ้ยมีก็ได้แต่อยู่ซื่อๆลูกเอ้ยอยู่แต่เฮือน
โอ้ ยบ่แม่นทุกข์แล้วบัดนี้น่ะมีแล้ว
เออซอยแม่นะกว่าข้าวน้ำน้ำปลาน่ะแม่ก็หาก็ซื้อข้าวได้ในเฮือน
<laughs> ซื้อข้าวบ่
โดยซื้อข้าวเฮือนเฮือนอันนี้แหละ
อืม
ลูกชายซื้อเขาลูกเอ้ยแม่ถูก
สิไปไสนี่น่ะ
พาหลานซื้อขนมเด้หลานอยากกินขนม
ซื้อขนม
โดย
อากาศแฮ่งหนาวแฮ่งเย็นอยู่
<laughs> ซื้อขนมลูกเอ้ยถูกยากเจ้าก็พอมายามแหน่แม่ขึ้นฮอดจ้อยจ้อยอยู่พอไปหน้าแม่นะแม่แหน่ลูกเอ้ยพอไปแหน่
อากาศหนาวเย็นอยู่จักหน่อย อ่า อ่าไปพู้นไปนั่งอยู่เรือนพู้นไป
ป้าลูกป้าไปอยู่น้ำป้าลูกไปอยู่น้ำแม่ป้า
อ่าเอาแว่นไปเอาอ่าสบายดีเด้อทางบ่แหวนเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาข้าวกับปลากระป๋องมาก่อนเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
ก็ปตาบ่แซงมา
เดี๋ยวข้อยย่างมาท่าเด้อ
เออแม่ใส่ไม้อย่าเฮ็ดเพิ่นสิจับ เอาตังค์ไม่เพิ่นนั่งในลูกเอ้ย สุกเอ้ย เอาตังค์เงินป้ามาในบ่แสงบ่ตามาแหละ นี่แหละเฮือนลูกเอ้ยคือตาเห็นนี่แหละนี่นะเฮือนกับเฮือนนั่น
เอามา อาโธ่
ขออยู่ดินเพิ่นลูกชายได้ดินได้ดอนอยู่นี่นะนี่เฮือนกันนี่แหละ
ฮะ
เฮือนลูกชายนี่นะนี่นะ
เป็นจั่งใด
บ่มีเฮือนบ่มี
สบายดีอ้าย
บ่มีเฮือนลูกเอ้ยถูกกันนะ
<laughs>
อันนั้นแม่จมเนี่ยพ่อตายก็พ่อมาใกล้มาทัดแหน่ขึ้นหอดแต่แท้เอา
โอ้ยใครว่าบ่เนาะ
โดยมาตั้งเอาตั้งไว้
เออ อาๆนั่งอยู่นี่ก็ได้มันจั่งอุ่น
โอ้ยเฮือน ไปแม่ลูกเอาตั้งไว้เพื่อนนั่งเลยไป
เออนั่งนั่งอยู่นี่นั่งอยู่หม้องนี้
โดยโดย
เออ
นี่แหละลูกเอ้ยเฮือนกันนะนะเข้ามาในพี่ก็ได้ลูกเอ้ยนะ
นั่งอยู่ในก็ได้ไปซะ
สิอยู่ก็บ่มีลูกเอ้ย
อา
ลูกชายอยู่แม่มันหอมแต่แม่ออกไปอยู่
มันยังเฮ็ดหยังนี่มั่ง
มั่งจักสิไปหัดตัดไม้ตัดตอกแล้วนี่แหละ
ปาเป็นหยังคือม้างวะนี่
บ่จักน้ำเพิ่นบ่จักเพิ่นเลย
แปลงบ่
โดย
เป็นหยังกบบ่
โอ
กบหนาวไหมบ่
้
โดย
บ่แม่นกบ จักสติงบ่
โดย
เออเพิ่นเป็นช่างบ่นี่น่ะ
แปลงกันเรื่อยๆของเก่า
ฮะ
นั่งแม่นั่งแม่ลูกนั่งแม่ลูก
ของของเขาเจ้าถิ่มบ่หรือว่าใดๆ
<laughs> ของลูกชาย
ใช่แล้วคันแปลงบ่ได้ก็ทิ่มแล้ว
ลูกชายเป่ง
เออ
ขอบใจหลาย
แปลงบ่ได้ก็ทิ่มแล้วจะได้หน่วยใหม่แล้วบ่แสบ่เอาให้
<laughs> บอกแซงว่า
<laughs> โอ้ยเนาะ
ขอนะเพิ่นแหละเพิ่นซอยแหละซอยนะกว่า
เออๆ
นั่งลูกเอ้ย
อืม
เอาลูกเอาขนมจ้าลูก
ไว้นี่ก็ได้
แปลงสร้างมากบ่แม่นสร้างแปลง
สร้าง ฮะ
หากเห็นหน้าแม่ขึ้นฮอดจ้อย
บ่เห็นมาเลย
ก็ได้ผู้เดียว
จ้อยได้ลูกแม่ขึ้นฮอดอะไรได้แม่จมเนี่ยโอ้ยบ่แสงบ่ตาก็บ่มาเด้ขึ้นฮอดเด้แม่ว่า
<laughs> เออ
จมอยู่
บ่เห็นจักเทื่อแต่หึงล่ะ
เป็นจั่งใดเฮือนซานบ่ได้ออกไปเยี่ยมแต่โดนแหละ
แต่หึงแต่พอแต่ อ้าวแม่ก็อยู่พุ่นได้แม่อันนี้อันลูกชายอีแม่ว่าเขาบ่ตาบ่แสงสิมาขน้อยก็แล่นแล้วแหละแล่นมาหาแล้วแหละ
เอ อไผไปบอกน่ะ
ลูกชายโทรไปใส่อีแม่เจ้าบ่เข้ามาว่าเขาบ่ตาบ่แสงสิมาหาเจ้าแม่เอ้ยดีใจ
อ่
เจ้า
เด้ขึ้น
า
สั่งความไว้นำนำห้านเขาเลยติ
ฮอดเด้ว่าขน้อยว่า
บ่อยากไปอยู่แต่ว่าย้านทางมันไปยากอะนะ
ไป บ่สบายสบายบ่ได้ยาก
รถวิโก้นี่ก็ไปได้
บ่รถใหญ่ไปได้บ่
ได้เบิด ไปไปเบิ่งปะ
เออบ่พออยากไปมันเมื่อยก่อนว่ากันเนาะ
<laughs> มื้อใดสิไปเนาะ
เออมื้อนี้เข้ามาแล้วก็ อยู่นี่อยู่
เลย
หาก็มีผักบัวนานหนึ่งไปเบิ่ง
อยู่นี่ก็ เออ
<laughs> เฮ็ดหัวยังก็เฮ็
พักบัวไปยัง
ยังงามคือเก่าแหละว่าเฮือนน่ะ
ดหัวอีก
โดย
เออ
คือเก่ามาแล้ว
รักษาเอาได้บ่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เด้
แม่นเขาน้อยก็ศึกษาอะไรเลย
อา โอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เออ ก็โอ้ยแล้วจั่งเบิ่งนำกันเนาะเบิ่ง
อืม
เพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดหยัง
หม้องอยู่หม้องเซาหม้อง
อืม
นั่นก่อนตัวจริงก่อนเนาะ
แม่นแหละ
อืม อ่าทุกข์ก็จักทุกข์แบบใดบ่เนาะจักทุกข์แบบใดต้องเบิ่ง
แม่นแล้วลูกเอ้ย
เบิ่งก่อนเนาะตัวจริงก่อนเนาะ
เบิ่งตัวจริง
อืม
ตัวจริงก่อน
อาๆทางทางเอื้อยเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนบ่อ้าย
กระทิงหัดไปเหตุการณ์
เฮ็ดเวียกอยู่มาริมาต
โอ
เฮ็ด้เหี้ย
ของตายุยนี่เด้
แบบใดอะน่ะเพิ่น
โอ้ยมื้อหนึ่งห้าสิบพัน เดือนหนึ่ง
มื้อหนึ่งห้าสิบพัน
แม่นแล้ว
ไปเฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบเรา
เอาเป็นแม่บ้านซะบ่ปิเขาสิใช้แล้วเนาะ
โอ้มื้อหนึ่งห้าสิบพัน
แม่นแม่น
ให้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อื
เขาก็ใช้จนฮอดห้าโมงพู้นแหล้วตั้งแต่เข้าแปดโมงเช้าเลิกสิบสองโมง
ม ว่าดอกเห็นว่าอย่างน้อยก็มื้อละแสนยังดีอยู่เดะเนาะ
นี่แหละ
บ่ได้ได้มื้อละแสน
บ่ได้นะบ้านนี่
มันเบิดสมัยแล้ววะมื้อละห้าสิบพัน
เออ เมื่อสมัยแม่ความเจ้าอหลี
ปาโต
แต่เฮ็ดไปดีกว่าอยู่แล้วล่ะมีมีเงินได้เงินหน่อยดีกว่าบ่ได้
ก็ก็บ่ก็ก็แม่นอยู่แต่ว่า
นี่แหละ
เออ
มัน
แม่น
เนาะ
เออแม่นแล้วแม่นความเจ้าอะ
การอยู่การกินเรามันน่ะสูงกว่าหั้นบาดนี้
แม่นคือ
ไปจับขนมถุงหนึ่งก็เราได้ห้าสิบพัน
โอ้ บ่ขออนุญาตนำซื้อเกิบก็ยังบ่พอเงินห้าสิบพันบ่ได้
เนาะ โอ้ย
หลานเลยลูกเอ้ยนี่ลูก
พอได้
เห็นว่าเห็นว่าจ้างก็จ้างได้จ้างดีเนาะ
นางนี่แหละลูกนางปีน <laughs> เลย
อย่างน้อยก็มื้อละแสนก็ยังดีอยู่เนาะ
คันแม่นแม่นความเจ้าแต่ว่าเฮ็ดไป
อ้าโธ่
ไปเลยลูกเอ้ยพอได้เงินซื้อ
พอได้ซื้อกินแต่ละมื้อ
อืมคันบ่ไปแฮ่งแล้วเลยเนาะ
แม่ก็ ลูกชายโทรบอกกับแล่น
อ่าสองมื้อก็ได้แสนหนึ่งเนาะ
ก็บ่ไปให้บ่มีทางคลองหมดเดือนก็หมดไปแล้วล่ะ
อา โดย เออแม่นความอ้ายแหล้วคันบ่ไปอีหลีก็ก็แฮ่งบ่ได้คือว่าหั้นแหละ
แม่น แม่น
เฮ็ดไปพอได้ตื้อผัว
อืม อือๆๆ
พอได้ตื้อผัว
<sighs> เนาะ อื อืม
ไปเก็บจักเก่าในห้างจีนในห้างเวียดเล็กเศษแล้วมาแปลงเบิ่ง เขาบอก
ซื้อบ่บ่ได้ซื้อบ่
ซื้อแต่ตัวนี้สองแสนห้า
เออเขาซ่อมบ่ได้
โอ้ มันก็ บ่ได้ซื้อแต่อันนี้นะอันนี้ก็ซื้อเจ็ด
แบบว่าแบบว่าเขาเจ้าบ่ได้ซ่อมบ่
เขาบ่ได้ซ้อมเขาถิ่มโลดเด้เขาคนมีเงินเขาเก็บมาซ้อม
เออเก็บมาเบิ่งบางเทื่อใช้ใช้งานได้เนาะ
แม่นเจ็ดสิบพันผู้ใด
ยังเจ็ดสิบพัน
อันนี้เฮือนมันนี่แหละ
ซื้อมาใช้ใหม่บ่
บ่มีแต่เฮือนมันซื่อๆนี่ อันนี้ก็ซื้อเองนี่อันนี้ก็ซื้อน้ำมันนี่เจ็ดสิบนี่ ซื้อแต่รวมแล้วมันก็เฮ้ยสาม สามแสนปลายเลยเด้
อื ม เออๆโอ้คันว่าสามแสนปลายก็คันเราซ่อมได้ติดได้ก็ดีก็ถือว่าโอเคแล้ว
ก็นั่นแหละจังว่าซื้อใหม่หันล้าน
เออเพราะว่าจักโอ้จักใหม่มัน ห้าหกพันพู้นเด้ตะกี้น่ะ
ล้าน บ่ตุเคยถามมันล้านสองสิแม่นน้อยกว่านี้
บ่มันจักใหญ่ได้
แม่นเออจักใหญ่แม่นแล้วหาหกพัน
เออจักใหญ่อันนี้น่ะหกพันเจ็ดพันพู้นแหล้ว
เจ้าแม่นยัดจักน้อยมันว่าล้านสามนี่
เออ เอออันจักน้อยนั่นน่ะ
ล้านสาม
นี่มันจักใหญ่โลดนี่น่ะ อันนี้ก็แม่นบ่ตัวนี้ตัวนี้จักน้อยตัวนี้ตัวนี้จักใหญ่ตัวนี้บ่
ซ้ำกัน
อืมสองหน่วยพู้
ซื้อเอาซื้อมากินนี่เจ็ดสิบพัน
<laughs> อ๋อ
ของเก่าพอแล้วลูกเอ้ย
ของเก่า
เออเนาะ
มา
เคยสอบได้
ของ
แม่โสดแม่แล้วก็หาน้องล่ะ
เคยสอบสอบเองว่าแต่เทือกอะ
ซ่อมเองแต่ละเถื่อก็ได้
อายุเป็นสร้างอยู่
ตัวนี้จักสิได้บ่ได้ สร้างมั่งนะเนี่ย
บ่ล่างน่ะ
มีไผแหน่อยู่นาอยู่ไร่อยู่นาเดี๋ยวนี้
อยู่กับลูกสาว
คือเก่าเขา
อยู่กับลูกสาว
โดย
อื
ลูกสาวแหละลูกเอ๋ยจะเห็นได้อยู่กับลูกสาวลูกชาย
ม พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะซุมื้อนี้
หาซาปลา
หาสัก
เออไป
หากิน
เอ้า
ไปปะอยู่พุ่นแหละลูกเอ้ยไปปะเท่าอ้ายอันผู้แข่งบาทน่ะเด้อยู่
ไผ ผู้แข่งบ้านนะ
แม่นแหละลูก
เป็นบ้า
เออไปปะ
ไปอยู่น้ำพญาชูเลยได้
เป็นหยังคือรับไป
อยู่อยู่ก็เป็นค่อยงึดอยู่
จังว่าแหละลูกแม่ก็บ่จักแนวลูกเอ้ยอุกใจแหละ
เอ้า
เขาบ้านเขาก็ตีจนหัวโนวานนี่กะ
ค่อยว่าเอาออกมาซะค่อยว่าหั่นนะ
ออกมาแบบยามมันอันตรายลูกเอ้ยแม่จักได้ถูกได้อันยา
เอ้ย
ตีให้แล้วจนหัวโนลูกผู้ขาฮะ
เอ้าของเจ้าของเขาบ่อยู่เนาะ
ตีจนหัวโนมัน มันบ่ได้ปากบ่ได้เว้าก็ตีมันมันนั่งขมุกขเมาอยู่ไผก็อีตนมันสิแซ่แม่ตู้ก็อีตน
ตอนนี้อายุไสเกาะตอนนี้น่ะ
อยู่นำ
ภาคห่วยนี่นะ
อยู่ภาคห้วยนั่นแหละ
ของอาจารย์
อาจารย์ผู้เพชรเด้
อืม
ลูกชาย
บ่ได้ไปกวดเบิ่งก่อนสุขภาพบ่
ไปแล้วเพิ่นว่าเส้นประสาทว่ะ
เส้นประสาท
เส้นประสาทบ่
เส้นประสาทแตก
ยังเอาไปโหวตไปไว้อยู่โหวต
เอ่
เส้นประสาทแตกว่ะ
อ เส้นประสาทแตกเราบ่ได้ไป ยุ่งเกี่ยวกับของมึนเมา
บ่บ่
บ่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 เคย
บ่
บ่เคยเลย
บ่เคยจักเทื่อได้ถามลูก
ย้านว่าย้านว่าไป
บ่มีหมอนี่
บ่มีบ่มี
เราบ่กินยาบ่สูบข่อยยังงึดยังวะ
เออ
แล้วจะว่าประสาท
จังว่าบ่ได้กินหยังบ่ได้ดูดหยังลูกชายหลา
เออ
ป้านั่นแหละ
เอออันนี้บ่ได้เฮ็ดไปไสก็เป็นเนาะ
แม่นจักว่าแล้วบ่จักแนวแหละ ไปเบิ่งเบิดแหละดอกไม้ดอกตอกกับเพิ่นว่า
โอ้ยว่าดอกทางโน่นนั่นน่ะ
เบิดแหละ
โอ้คันว่าโรคภัยเราเองก็ไปเบิ่งอยู่หยังก็คือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
แน่แล้วเส้นประสาทว่าเส้นประสาทแตกว่ะ
<laughs>
ยาก็ซื้อยาระงับระงิบซื้อไม่กินกับวูวาวูวาขึ้นเลยเอาไปปะ ม้างเบิดสังสังกะ แล้วพาเพิ่นมาอยู่ตูบน้อย แล้วเฮือนยังใหญ่จะเพิ่นม้างเบิดแหละ
เออ
บ่พาอยู่แล้ว
เฮ้ยจะไป จะว่ามากนะบ่จ๊ะ
บ่บ่ได้ม้างตัวน่ะ
ว่า ว่ามากกันเนาะ
บ่ม้างแล้วเฮือนหลังนั้นเอามาอยู่ตูบน้อย
โอ้ย
อยู่ตูบน้อยๆบ่อนอัน ลูกไปหั่นแหละ
มากมีไผเฮ็ดให้ได้บาดนี้ได้
แม่นแล้ว
บ่มีไผเฮ็ดให้ได้บาดมากกว่านี้เนาะ
โดยบ่ได้ม้างแล้วอันน่ะบ่แพงกระทะกระทันอยู่
นั่นแหละเพิ่นย่านย่านเพิ่นมั่งแล้วจังว่า
เออ
เออ
พากันมาพุกอยู่ในเถียงจันหวัด
จริงๆว่า
เออ
มันอยู่เทียงจันหวาดมาปลุกตูบน้อยอย่าเพิ่นม้าง
เออ มากยังมากยังว่ากันอภัยขี้ใช่บ่แห้งเด้เนาะ
แม่นแล้วโอ้ยจะว่าตายแหละ
จะไปเฮ็ดได้บ่
ทุกคนประสาทเว้า
แม่นแล้วจะ
ได้จะได้จะสิเป็นได้เนาะ
โอ้
เอาแต่สิเป็นแล้วว่าเส้นประสาทขึ้นมันขึ้นแล้วขึ้นแห้งเพิ่นก็ยังว่าแพทย์เพิ่นก็ว่า
อืม
บ่ถึก
เออบ่ถือกันเส้นหมอน่ะบัดอือ
สร้างเป็นเนาะ ผู้นี้ลูกไผผู้นี้น่ะ
อาลูกนางเปรมผู้มีผัวนั่นเด้ลูก ปะตะพรน่ะเด้
น้องเปรม ผู้นั้นใหญ่แล้วบ่ผู้น่ะ
อันนี้แล้วนี่เด้นางโบราณใหญ่แล้วเป็นอันเขาโรงเรียน
เวลาหันนั้น แต่
ไปโรงเรียนบ่
โดย
กระแยง
เขาโรงเรียนลูกตะแยงลูกอันนี้ลูกนางเปรมอิตาพรปะอันเด้
อื
ลูกนี่
ม
ถึง
เออๆพากันหาอยู่หากินได้ไดซะซุมื้อนี้
อืม ไม่ไปเห็นซาปลา
หากินชาป่า
หาปลา
แม่นแหละ
หาปลาบ่ อ๋อ
แม่น ซาปลา
หากินจะเป็นชั้นแหละ
อาสไปซะแล้วพอได้กิน
อืมๆ
เออเอาหลานไปนำ
อื
ซื้อขนมหลานอยากขนมในเฮือนนั่นนี่แหละ
ม
อ่า คือ
<laughs> อากาศหนาวๆสิแฮ่งแล้วแหล้วเนาะ
เจ็บได้
แม่น
ขนาดเฮาคนหนุ่มก็ยังเจ็บนะ
เออแม่นแล้ว
<laughs> โอ้อา
แล้วเจ้าเกิดก่อนเฮา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแหล้วหม้องเจ็บ
แม่น
อากาศหนาวเย็นซี้มันก็ธรรมดาเนาะ <laughs> เออ
แม่น
เออตอนแรกว่าสิไปอยู่หากย้านไปบ่ฮอดก็เลยย้า
ไปได้ได้ไปเด้อเด้อ
ได้แล้วรถใหญ่เขาก็ไปได้
มื้อใดสิไปละโทรบอกนะ
บางเทื่อไปได้ไปได้บัด ง่าไม้ง่าตอกเด้อซะเนาะ
บ่มีบ่มีเป็นเออตืดเบิดแหละ
เออ <laughs>
บ่มีรถไผก็แล่น
คือปีนั้นได้ก็ยังไปบ่ได้
มาอันนี้หนทางแห้งจะตื่น
บ่หม้องทางหม้องทางอันนี่หม้องนี่มันหอม
ได้ได้รถเขาก็แล่นอยู่ได้
อืม
รถเขาก็แล่นอยู่
ทางมันแห้ง
เออ
เออ
มาแล้วนั่น
ย้าน
ยัง
แม่นอยู่ดอกรถบ่รถทั่วไปมันอยู่เนาะคือรถเราบัด
รถปั่นข้าวปั่นน้ำให้ใหญ่แล้วก็ยังไป
ง่าไม้ง่าตอกขีดมือบ่อยากให้ขีดปานใดเนาะ
เอ อ
<laughs> คือว่ารถหุ่นดอกหุ่นใดมันไปได้อยู่แล้วลุยอยู่แล้วนั่นล่ะ
แม่น
<laughs>
แม่นแล้วลูกเอ้ย
เออ พู้นแหล้วซั้นโอกาสหน้าซั้นน่ะจั่งสิ
เออไปแวะเบิ่งดูเขา
ไปเยี่ยม
ไปแวะแน่
เฮ็ดหัว
เบิ่ง
เขาเฮ็ดหัวอะไรได้ในนี่ได้
ไปแวะ
บ่
อ้อมเบิดแล้วได้ลูกเอ้ย
ปลูกผัก
อ้อมเบิดล่ะ
อ่า
บัวผักอันนั้นแหละ
โอ้เป็นปีแล้วบ่จักเนาะบ่ได้ไป
กกกล้วยกกเกี้ยว แม่น
เบิ่งเติบเลยได้เนาะ
อืม
ถึงแล้วจะจมหาอยู่โอ้ยขึ้นฮอด
แล้วตั้งแต่ตั้งมาตั้งแต่เฒ่า
ข้าวเดียวหนึ่งคือว่า
พ่อเสียพู้น
แม่น
แม่นแม่นแม่น
อ่าแล้วก็บ่ได้มา
ข้าวเดียวหนึ่งเนี่ยว่ะสองพันห้าแหละ
อ่า <laughs>
จมอยู่โอ้ยก็บ่ตาบ่แสงก็พอมาแน่ว่าขึ้นฮอดเด้ว่า เฮ็ดเฮือนแล้วแล้วก็บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่เท่านี้แหละนะอันนั้นคือน่ะ
โยเนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็หาอยู่หากินไปแหล้วว่าเนาะ
แม่นเลย
เออ บ่ให้คอง ยามมาก็จั่งมาแล้วเนาะ
แม่นแล้วลูกเอ้ย
คองหลายก็คือว่าแล้วบางเทื่อมันบ่มีผู้ใหญ่ช่วยก็ จักคงสิมาคือกันแล้วว่าซั่นก็ได้
แม่น
<laughs> เราก็เออเพิ่นบ่มาก็มา
จัก
แม่นแล้วลูกเอ้ย
เราก็หาอยู่หากินไป
โดย
มาบ่มีแนวต้อนก็บ่
มีหยังก็เฮ็ดไปเนาะ
บ่จักมาแน่เนาะ
โอ้บ่บ่มีหยังก็มันก็ทางนี้ก็บ่อยากมาคือกันแหล้วเนาะ
เออ เออ
เออ
แม่นแล้ว
<laughs> มีเวียกแหล้วจั่งมามื้อนี้ก็
มันเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งข่าวคือ
เออ
เออ
ว่าไปซอยแต่พวกอยู่เหนือว่ะ
แม่นแหละ
<laughs> แม่นช่วงนี้ก็เพิ่นทีมงานเพิ่นขึ้นเหนือ เออขึ้นไปทางเหนือ
เด้อ
และคือทาง แม่แอเพิ่นก็ ถือว่าโอเคแล้วก็แต่บ้านแต่เมืองแล้วเนาะเรือนชานหม้องอยู่หม้องเซาก็ดีขึ้นกว่าเก่าแหละ
แม่น
มีแต่ขาดเขินเรื่องเงินเรื่องคำก็
เออ
เรื่องเงินเรื่องคำไปก็ขาดคือกัน <laughs> แต่ว่าก็หาไปเนาะ
อันนี้ซื้อข้าวก็บ่พอ
เออ
อันน่ะซื้อข้าวอันเด้
เฮาคอยตื้มให้อีกแสนห้า
เด้แม่ก็ซื้อข้าวลูกเอ้ย
เออ
คอยตื้มให้ยี่สิบเอ็ดโลหาสองแสนปลาย
เออ
บ่มีข้าวมาจังแม่
เงินเงินมันบ่อยู่นำคนขี้คร้านเพิ่นว่าอยู่
แม่นถูกต้อง
แต่เก่าพ่ออยู่ชวนพ่อไปเฮ็ดทานแล้วนี่พ่อก็บ่ได้อยู่
<laughs> เออ แต่บ่ได้ดูก็มีเงิน
อืม
พ่อก็บ่ได้อยู่แต่เก่าโอ้ยบ่
แม่นแม่น
เออ
ได้อยู่เลยบ่ ลูกไปกะไปไปอยู่ทานไปเอาแม่ทาน
ฮะ
ได้เป็นลูกเอ้ยไปเฮ็ดทานอยู่ทานพ่อ
เฮ็ด
เออบ่มีผู้พาเฮ็ดแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดได้
เฮ็ดไปแหล้วลูกเต้าแหล้วช่วยกัน
แม่ตะกี้ก็ยังว่ามีพ่ออยู่
แม่
อืม
ไปหาซื้อฟืนซื้อหยังเขามาเฮ็ด
อืม
แม่น
บัดนี้บ่มีไผอยู่ผู้เดียว ดินก็จักมื้อใดแล้วเขาสิมายึดเอา
อืม ฮะ
อือฮึ
คือว่า
ดินไปจำนองหัว
อันนี้คือกันแหละนี่นะนี่ดิ
จักมื้อใดแล้วเขาสิมาเอา
ผู้เจ้าเพิ่นก็มื้อใดแหละเพิ่นสิไล่ลูกก็ยืมมือยืมอยู่นี่
จ้างว่าแท้
ได้ได้ได้ดินเอื้อยเด้เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นได้สู้สิไปหาดินอยู่นี่อยู่
ไผผู้นี้
เอื้อยผู้นั่นแหละ
ฮะผู้นี้บ่เอ้าว่า
แม่น ดินเพิ่นได้นี่
ว่า
ขออยู่
อยู่นี่บ่
แม่นแหละลูกแล้วคันคันบ่ได้ออกไปอยู่นาดอก
บ่ได้บ่บ่ได้อยู่นาบ่อยู่นี่บ่นี่บ่เนี่ย
อันดินเพิ่นแล้วก็ลูกชายขออยู่ดินเพิ่น
บ่ที่แม่น่ะยังบ่ได้เอาไปจำนองบ่
บ่แล้ว
เออนึกว่าดินอยู่นาพุ่นนะ
บ่แล้ว
เนาะ <laughs>
ลูกชายว่าจะไปหามันอยู่เด้อีแม่เอ้ยว่าเอ้าถ้า
เอ้าคือเฮือนใช่ซะ
เฮ็ดเฮ็ดใส่เฮ็ดใส่ซื่อๆบัดนั้นเพิ่นก็ให้ม้างออกเพิ่นยังให้ม้างอยู่ได้นี่
โอ้ยมามันก็บ่ไปตาเอาแล้วแนว
อันนั้นแหละเพิ่นเว้าอือเพิ่นเว้าว่า
ก็บ่ได้เนาะ
แม่นแหละ
เห็นว่าก็
อืม
ให้เพิ่นอยู่ซะ เท่าไหร่
ตัวใดเพิ่นเว้าให้เอหลาน
ช่วยกันนะกว่าเนาะให้เพิ่นอยู่นะกว่า
บ่ซอยแล้วเพิ่นบ่ได้ซอยแต่ใดเว้ากันให้เพิ่น
<laughs> เห็นว่ากันสิ โอ้
ฮะดิ
ยห้าหมื่นบ่อะไรกันเนาะ
แม่แหละเพิ่นว่าห้าหมื่นโอ้ยขออยู่
เออใช้ฮอดใช้น่ะ
ขออยู่ในเอื้อยเอ้ย
เอาไปนี่แหละ
แต่เฮือนนี่
โดตัวนี้แหละนี่เด้อันนั้นก็เฮือนดินลูกเพิ่นแหละอันนั้นเพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นปลูก
อ่าตัว
ขออยู่ในซื่อๆได้นี่ แต่เพิ่นจะเอาคืนมื้อใดแหละถามเพิ่นอยู่โอ้ยบ่ตาบ่เสะแนงซอยดอกว่าว่ะ
อ่าทางอ้ายเพิ่นหาเงินผ่อนซะ
โอ้ยหาเงินก็พอได้ซื้อข้าวในกาลูกชายนี่ก็โทษแต่เมียกำลังขุดโจ
เออ หาเงินผ่อนเอาเลยเนาะ <laughs> โอ้มันนึกว่าจะไปทุบเพื่อนนี่มันแม่นแล้วก่อมันตั้งเป็นอะไรแล้วนี่
อันนั้นแหละจะมา เอื้อยอยากได้เงินอยู่จมอยู่โอ้ยได้เงินได้สู้สิได้เงินเนี่ย
ตั้งแต่ปูนสอบหนึ่งสามสิบ
อ่
ทำได้สู้สิได้เงินได้กูอยู่
เดี๋ยวนี้มันสอบเท่าไหร่แล้วมันสอบละแสนแล้วบ่ปูนเขียว
ถามกูมือเงินกับปุ๊บออกอยู่ป่าซะ แม่ลูกเอ้ย
อืม
โอ้อยู่ป่าเลยบ่ลูกจึงซื้อดินนะแม่ฮะ
อืม
ดินเพิ่น ขออยู่ซื่อ
อันนี้ดินเพิ่นเนาะดินไผกับดินทั้งแม่คือเก่าบ่
แม่ อืมก็มี
บ่อยู่นาก็แม่นดินแม่แม่นบ่
บ่แล้วอันน่ะจ่ายสุดเลยเด้นะบ่เป็นหยังดอกอันน่ะจ่ายสุดแหละอ้อมหัวแหละ
ที่ว่าขายไม่แต่นะ เออจ่ายเรียบร้อยเนาะอย่าไปหาจำนำเด้
อ้อมหัวแหละ เอออ้อมหัวเบิดแล้ว
เอออย่าไปหาจำนำบ่บ่ได้เด้เนาะบ่มีหม้องอยู่เด้เนาะ
เพิ่นว่าว่าคันสู้บ่ เพิ่นว่าว่าคันสู้บ่ให้กูแหละกูเอาได้เพิ่นเฮือนกับดินอยู่หน้าโธ่
เออ
เอาว่าบ่ได้แล้วก็บัดตาบัดแสงเฮ็ดให้แลงามปานนี้แหละว่า
เออ รักษาไว้แหล้วเห็นว่าเนาะอันใดที่ว่า
โดยอันนั้นแหละจะรักษาไว้แหละ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ก็โอ้เพิ่นสิได้บ่แม่นธรรมดาแม่เอ้ยแต่เราไปหาเองเราก็จักยามใดจั่งสิได้
เออ แม่น แม่นแหละ
อา
แม่แหละเฮ็ดได้เป็น
คือแม่เนี่ยโอ้ยให้ตายซะก่อนเขาจะมาเอาดินแค่แน่
<laughs>
ดินไปจำนองผัวลูกเขาก็ดี
เป็นจั่งอ่ะ
จำนองสิบล้านเอา พกผึ่งแหลกพกผึ่งพอดีอันขาเนี่ยเขาก็ตัดใส่กับรักไม้แกนพอดีอัน
อืม
ฮัก
คอเหี่ยวขาด
ถือเพิ่นได้ลูก
อ๋อล่ม
เจาะ
ถือเพิ่นได้ลูก
บ่
ล้มแล้ว
ปบเพิ่ง
พกผึ่งอยู่ปาก
อ๋
อืม
เซ แล้วก็มาหาแม่เจาะเหี่ยวออกหน้าท้องนี่แหละถือ
อ
อืม
ธงเหี่ยว
บ่เซาบัดนี้
บ่ได้เศร้าเลยไม่ได้หิวธงเหี่ยว
อื
บัดนี้พ่อก็มาเสีย
ม
แล้ว
บัดนี้อยู่ผู้เดียวบัดนี้
อยู่ผู้เดียว
ลูกเต้ามีจักคนซั้นน่ะ
ลูกสิบสองยังสองผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพก็ล้วนๆเลียนๆคือว่าอะไรสมัย
ลูกสิบสอง
ยังสอง
ป๊า
ยังผู้กกผู้หล่า
ดไปไสเบิดน่ะ
เขาตาย ตายก็ตายใหญ่
อ้าย
ผู้ได้ลูกหนึ่งก็มี ผัวเขาตายเขาก็เอาเมื่อเลยเขาก็เมื่อเลยพาลูกเมื่อผู้บ่ทันได้ลูกก็มี
โอ้ยเนาะ
เอาไว้ลูก
ตอนนี้ลูกเจ็บลูกโซ่อะไรจังเอาดินไปจำนองพระเจ้า แล้วก็แล้วบ่มีเงินไทยเลย
อืม
สิบล้านเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งเท่าไรแล้ว
อืม หลายปีอะเนาะ
หลายปีแล้วบ่มีเงิน
อืม อืม
อันนี้พอเสียนี่ให้ก็ดินก็ยังบ่มี
อา เนาะ
สิบล้าน
เมื่อลูก
หน้าก็บ่ได้เฮ็ด แต่เก่าพออยู่ยังว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาหาเฮ็ดนาเขา
อืม
แน่บ่ได้กิน
อืม
บ่มีไผ
โดยเอาเด้อแม่เด้อ
เออ
มื้อนี้ทางลูกมามื้อนี้ก็ซื้อ นี่แหละเนาะโอ้เนาะ
อืม
ปลากระป๋องเด้อ
เออ
อ่ากับข้าวสาร ห้ากิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ มาต้อนเด้อ
ตอนแม่นี่ดิ
ขอบใจเพิ่นนะกว่า
โดย
แอ
อ่าแล้วก็ยังบ่ยังมีนี่ยังมีเงินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังมีเงิน อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่ามื้อนี้ทาง แม่เคนฮาวายเนาะ
เออสาธุ
จำได้อยู่บ่ชื่อเพิ่นจำได้อยู่บ่
แม่จื้ออยู่ลูกเอ้ย
อืมนึกว่าบ่จื้อแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ทางแม่เพิ่นก็เคยชดช่วยเข้ามาอยู่เรื่องเรือนเรื่องชานพี่น้องเอ้ยเนาะ
จื้อหั้นแหละ เออ แม่นแหละลูกเอ้ย
อ่าทางมื้อนี้ทางแม่เพิ่นฝากเงินมา อ่าฝากปัจจัยมาให้เนาะ
เออ
อ่ามีข้าวสารกับปลากระป๋องแพ็กหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังเหลือเงินอยู่หนึ่งล้าน อ่าเจ็ดแสนห้าสิบห้าพันกีบได้ไหมเด้อ
โดยโดย
อ่าทางแม่เก็บไว้ใช้ในครอบครัวเด้อแม่เด้อ
เออเด้อเด้อ
อ่า
ถูเด้อให้ห่างให้มีให้กว้างให้ขวางเด้อแม่เอ้ยมาซอยกะเด้อให้กว้างให้ขวางให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยกว่านี้เด้อ
โดย
ให้หั่งกว่านี้ให้มีกว่านี้เด้อให้ร่ำให้รวยรวยกว่านี้อีกเด้อ
โดย โดย โดยโดย
ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยให้มีแปลงใดก็มีแต่ผู้ซอยเหลือเด้อ
<laughs> โดย
แปลงใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อมาซอยเด้อ เฮ็ดได้แล้วผู้ขาก็บ่มีลูกบ่มีผัวทุกข์ยากนี่แหละคือตาเห็นนี่แหละ
ลูกมีอยู่ ลูกมีบ่ได้หลายว่าบ่มีลูก
หลายก็ได้แด้ลูกกับครอบครัวเพิ่นนี่แหล้วให้ห่างให้มีรวยให้เพิ่นเด้อ
เนาะ
สาธุเด้อ
เลย
ให้ห่างให้มีให้ร่ำให้
<laughs>
บ่ลูกบ่เห็นได้แหละ
รวย
เออ
ลูกก็บ่กุ้มโอ้ย
บ่แสงเอ้ย
เออ
ลูกก็
กุ้มลูก
บ่กุ้มลูกบ่กุ้มเต้านั่นแหละ
คือจะว่าให้ให้เมียไปหาซอยห้าสิบพัน
อืมได้เป็นลูกก็นี่แหละ
<laughs> อ้ายไปเฮ็ดงานจังซะ
ได้เป็นแหละ
พอฮะเฮ็ดน้ำไม่ติ้วข่อย
อ่า ไปติ้วบ่
มีแต่แม่ติ้วเลยนะถุงดีเด้จักแปลงจักอันนี้แหละประตัดแม่ติ้ว
อ๋ออันนี้อาจารย์นี่บ่ไปตัดน่ะ
แม่นลูกเอ้ยนี่แหละ
อ่า
คันเพิ่นซอยก็สะถูกว่าซอยจักนี่กว่าแม่เอ้ยพอได้ลูกประตัดไม้ตัดตอกนี่
เหลืออยู่เหลือกิน เหลืออยู่ได้กินทันได้อยู่แสนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> พอได้ซอยนะกว่าพอได้ลูกประตัดไม้ทมถ่านนี่แล้วได้เป็นแหละ
เหลือ เหลือเหลือจับกิน
เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ
เหลือเครื่องไม้เครื่องมือได้อยู่แสนหนึ่ง
แม่น
<laughs> เอาอันนั้นอันนี้ออกเนาะ
เด้อสาธุเด้อ
เออโอ้ยเนาะ
อ่า
ซ่อมเบิ่งนี่แหละก่อนนี่มันซ่อมไล่กัน
แหละ แม่น
ได้ใช้ไปประกอบสิเป็นบ่ล่ะบาดนี้คือจักมันหยังมันยาล่ะมันนุ่มมันนัวอยู่เนาะ
แม่นแหละ แม่น
ป้าโต ซ้ำสร้างเพิ่นได้ซะ
มั่งเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้
และซอยนี่เด้อแม่เอ้ยซอยจักแน่พอได้ตัดไม้ถ่านทุมถ่านให้แม่นี่
<laughs>
ทุกข์ยากปากมือได้ตาเห็นนี่
เออห้าหกพันผู้ใดแม่เอ้ย
แม่นแหละ
เออบ่จุบบ่นี่
จุบมาแล้วสิไปซื้อข้าวแล้วเลย
<laughs>
จุ๊บก็บ่เอาแล้ว
บ่ได้บ่เอาเลยสิไปซื้อข้าวบ่มีข้าวมาน่ะ
กับแม่บ่ มาซื้อข้าวบ่
ลูกชายโจมข้าวมาให้แม่น่ะน้อยเดียวนึงน่ะ เอามาให้บ่เบิ่งน่ะแม่สิให้บ่แสงเบิ่งให้อั
วันนี้ได้ชื่อตื่มอยู่จังได
<laughs>
นแม่เบิ่งนี่ให้อีแม่เบิ่งนี่เพิ่นบ่มาซอยแม่นี่
เออ เออ
นี่ซื้อข้าวนี่แหละนี่
เออ
ซื้อข้าวเงินบ่จุ
อืม
ซื้อข้าวกับเงินบ่จุบ
เออซื้อข้าวกับเงินบ่จุบนี่ดิเสียไปให้ค่าข้าวได้ไหมเอ้ยนี่ลูกชายซื้อ
นี่
เท่าไรเนี่ยซื้อเท่าไรเนี่ย
ข้าวนี่ เท่าใดก็ลูก
สองแสนห้าสิบ
โอ้
กับสองพัน
อื
โอ้
โลหนึ่งสิบสองพันเท่าเอ็ดโล
ม
นี่แหละนี่ดิลูกซื้อ
ซื้อเป็นโลอ่ะบ่
ซื้อเฮือนเขา
บ่ได้ซื้อเป็นสอบบ่
เล่ซื้อเฮือนนังโตเองแหละ
โอ้ยเงินมันบ่พอสอบ
อันนี้สิซื้อเป็นเป้าแล้วนี่ลูกน่ะดู
บ่จุบบ่ นี่จุบอยู่เลยนี่น่ะ
จุบแล้วไปซื้อเป็นเป้าแล้วพอได้ข้าวกินบ่มีข้าวหมาจักเม็ดเลย
อ่า อ่าจุบอยู่
พากันเว้ากันว่าสิออกไปหาขอเขาว่ะ
เฉพาะเจ็ดแสนปลายก็จุบแล้วนั่นเดือเป็นล้านพุ่น
เออ เออสาธุแหละ
อ่า
โลโลหนึ่งสิบสองจุด
ให้ห่างให้มีให้กว้างกว้างให้ร่ำให้รวยเด้
อ่า จุบอยู่เป็นสอบไปแล้วห้าสิบโลเนาะ
อ แม่เอ้ยมาซอยก็สาธุ
เอาเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยหาไปแหล้วบ่เนาะ
แม่และซอยเลยได้เป็นผัวก็บ่มี
อ่า
หานี่แหละบ่ได้อยู่ไปเบิ่งในเฮือนหั่น
อ่า
ให้ อัน
โอ้ยยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
มื้อใดวางแล้วไปเบิ่งลูกเด้อ
อ่า
ให้น้ำเอาเลขโทรนะเพิ่นลูกเอ้ย คันเพิ่นมาแล้วก็
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกก็ซั่นบ่แซ่นมาสิ ยากดอกเนาะจักอยู่ฮู้ฮู้หม้องอยู่อยู่
เอ้แม่
เออ
นี่แหละซื้อข้าวน้ำลูกนั่นแหละ
<laughs> เออผู้ใดมีโอกาสสิไปหา
แม่น่ะมาหาลูกเอ้ยให้ได้เป็น
เออ <coughs>
ก็สิได้
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะขอแต่ว่ามาพ้อกันอยู่ดีมีแรงก็
อืมสาธุ
มันหาก
อืม
มีดอกบ่แดค่อยเฮ็ดค่อยหาไปขอแต่ว่าสุขภาพดีอยู่ดีมีแรง
แม่แล้ว การเพิ่นอัน แม่คุณซอยก็สาธุแล้วอยากให้เพิ่นซอยดินนี่แล้วซอยน่ะกว่ามื้อใดแล้วเพิ่นสิหยิกเอื้อยก็อุกอ่างอยู่นี่ฮะ
อ่า อืม โอ้ยเจ้าของมันก็อยู่นี่นะเพิ่นเพิ่นว่าสิไปยึดไว้ยึดว่าแท้เนาะเห็นว่าก็ได้
แม่เลยโอ้ย ถามเพิ่นกว่า
<laughs> เจ้าของมันก็นั่งอยู่นี่
เพิ่นไล่อยู่นี่ได้สู้บ่รู้บ่ได้ยินปุ๊บนี่บ่อัน
<laughs> เพิ่นเว้าหยอกซื่อๆดอก <laughs> โอ้ย
แม่อัน จนปุ๊บไปอยู่ป่าพุ่นเด้อัน ลูกก็แล้วซื้อดินให้แม่
ทางแม่เพิ่นใจดีอยู่แล้วผมเนี่ยเคยเห็นอยู่
คันแม่ก็อยู่นำกันแล้ว
เออ
คันว่าเอื้อยน้องบ่ไล่นี่แม่ก็อยู่นำกันแล้วอันเพิ่นไล่แล้วก็ออกไปอยู่ป่าหาดินไปแล้วเพิ่นซอยดินก็สาธุเพิ่นซอยเฮือนก็
โอ้ ย <laughs> เออ <laughs>
ก็อยู่อันนั้นไปแล้วแม่ ให้ได้เป็นแหละ
เอออยู่ไปนั่นแหละลูกเต้าบางเทื่อลูกเต้าพ่อแม่หาเงินบ่ได้ลูกเต้าใหญ่มาเพิ่นหาเงินหาคำได้ก็มีบางเทื่อ
เออ โอ้ยอันนี้ก็ลูกเพิ่นก็สองเมียก็ยังบ่กุ้มเลยน่ะมื้อหนึ่งอัน
บ่
คันสิหาเงินกับผู้นี้และพอได้กุ้มปากกุ้มท้องอัน
ก็
อืม
ครอบครัวเขาอันคุ้มมัน
อันนี้
นางอันแม่อันน้อยๆอันนี้หันบ่เป็นตาแล้ว
โอ้ย นี่แล้วแล้วเลยน่ะนี่น่ะน่ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
เลี้ยงลูกก็บ่ใหญ่
เออ
บ่จักคนเงิน
อันนี้อะบ่เฮียมบ่เฮียนเด้
แม่น
แม่น
ส่งให้เพิ่นเรียนแหน่อย่างน้อยส่ำนี้ผู้ดีเข้าโรงเรียนแล้วส่ำนี้น่ะ
อืม แม่นเอาใหญ่ก่อน
เออ อย่างน้อยเราก็รู้นั่นรู้นี่เออยังไคแหน่เนาะ
เอออันนี้เออ ห้าหกปีเลยแหละ
มาเข้าโรงเรียนเพิ่นบ่มีผู้มาเข้าเอา
อืม อืมบ่มีบ่เผาแล้วคันแม่ไปบัดมีตั้งบ่อนอื่นลูกเอ้ย
อืม
วิทย์บ่หาอยู่หากิน
แม่นอืม
ผู้แลมันใหญ่มันรู้จักความผู้แล
โอ้เนาะเราก็ เราก็จัดแจงเวลาเอาแหล้วให้ว่าเนาะ
อืม แม่น
จัดแจงเวลาเอาว่าเออจักโมงจัก
แม่น
คืออัน
โมงก็มารับ
อยู่ในอันนั้นแหละบ่อย
แม่นแล้วเนาะ
ไปเข้าโรงเรียน
อืม แม่นแล้วลูกเนาะ
อืม
อยู่ป่าอยู่ดงพู้นแหล้ว
จักปีแล้วผู้นี้
ห้าหกปีแล้ว
อื
อืม
ม
ฮอดบ่โห
ให้ฮอดแล้วมันแค่อันนั้นเด้มัน อืม
อืมๆๆ
อืมห้าปีสิบปี
เออโดย
ห้าหกปีเลย
เอาอยู่ดีมีแรงแม่เด้อ
สา
มีแต่สิเมื่อป้าแล้วบัดนี้ค่ำแล้ว
ธุเด้อ งานมีกวงกวางเบ้อไปหนู
อ่าเดินทางด้วยความปลอดภัย
<laughs> โดยโดยอ้าย
เออไปหนูเด้
เออมาบ่โดนๆมาพบพ้อกันอยู่ดีมีแรงก็ดีใจแล้วเนาะ
อ โอ้ดีใจสาธุจมอยู่
เออคะแนนว่าจะเจ็บจะเป็นหั้นเป็นนี่
แม่และแม่จมอยู่โอ้ยพอมาแน่พอมาแน่จมอยู่ได้
เออ <laughs>
ถือว่าลูกเนาะอืมเออน่าจมอยู่เอื้อยผู้ออกหน้าเพิ่นก็บ่ได้ออกหน้าจักเทื่อได้ผู้เอื้อยก็บ่ได้ออกอยู่ณป่าแล้วลูกชายแล้วออกไปจบแม่เจ้ากินหยังบ่มีบ่มีแล้วลูกเอ้ยว่า
เออ พ่อเอ้ยเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เฮาก็อยากมาอยู่น้ำเจ้าได้เพิ่นว่าบ่มีดินอยู่นี่ลูกชายก็เอาอยู่ไสลูกว่ะอยู่น้ำเจ้านี่แหละว่ะ
อืม
เออถ้าเบิ่งก่อนลูกเอ้ยเพิ่น
เออค่อยเฮ็ดค่อยหาไปแหล้วให้ว่าเนาะ
ก่อนบ่ตาบ่แสงมาจึงเว้าน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นซอยว่ะ
โอ้ยบ่ใช่ก็ช่วยบ่ได้คือกันแหล้ว
ให้เขา
<laughs> เนาะแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นแล้วนี่เนาะ
เออสาธุคิดเห็นแน่เด
อ่าบ่ใช่ก็ได้แต่
้อทุกข์ยากปากมองแต่เด้อผู้ข้าก็บ่มีลูกบ่มีผัวให้ได้เป็น
ได้มาเป็นสื่อให้ซื่อหั้นแหล้ว อ่า
อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่ให้ได้เป็น
<laughs> โอ้ยเนาะไปเด้อแม่เด้อสิกลับป่าก่อนเด้ออยู่ดีมีแรง
เอ้ยดูล่ะเด้อเออสาธุเด้อเจ้าก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เด้อแม่เด้อกลับป่าก่อน โดยโดยมาขอไม้แน่
อยู่ดีมีแห้งลูกเด้อ
กลับป่าก่อนผู้ใดผู้หน้าผู้ใน
เลยเด้อเด้อ
มีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
สาธุเด้อ
เออ <laughs> เออโดย
เดินทางด้วยความปลอดภัย
มีแห้งเด้ อไปด้วยความปลอดภัยเด้อ
โดย <laughs>
มาเยี่ยมยามแน
โดยผู้ใดมาหน้ามา
่
ไปไปทั้งคู่
ในสิ ออกไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่ง
ไปโคกไปเด้อไปเบิ่งเด้อ
เออปลูกผักอยู่บ่ปลูกผักไว้ได้เด้อ
ไปเบิ่งแน่
พักแน่
เออพอได้เอามากันส้มนี่ <laughs> ไปบ่มีหยังโอ้ยบ่มีหยังแล้วบ่ได้เด้เนาะ
อ่าโชคดี
<laughs> น้ำก็เจ้าให้ได้เด้เนาะ <laughs> โดยแม่ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อ แล้วมื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมใหม่ <laughs> โดย <laughs> โดย <laughs> อันนี้โอ้อาทวนได้บัดนี้เนาะเออยังผลพาเข้าเนาะ <laughs> มาฮอดพี่ว่าฮอดทางอยู่บ่
อยู่ที่
ฮอดบ่ดินนั่นใด
ของเขา
ว่ามีของเจ้ามาอีกบ่นี่เฮาสิออกไสซะบัดว่าเป็นเป็นทางบ่แม่นทางบ่
ออกนำพระเจ้าแล้วก็เป็นทางเข้ามานี่
บ่แม่นทางบ่ เออ
ดินพวกนี้ล้มตั้งแต่เฮือน
แล้วมันสิออกยากมันก็ออกยากเนาะ
เบิ่งว่างอันนี้ค่ะของแม่เบิด
อืมมีดินหลายดีแม่เนาะ <laughs> เออดินก็ดินใกล้ทางคักช้ำเนาะ <laughs> เออโดยๆอืมเอาประหยัดใช้จ่ายเอาเด้อแม่เด้อเงินคำก็เด้อเพื่อสิได้มาก็บ่ได้ง่ายๆได้แม่เอ้ย ประหยัดใช้จ่ายเอาได้ยามมันมีก็ได้เนาะเอาไว้ในใช้จ่ายแนวมันจำเป็นเด้อ
เออ
โดยซื้อข้าวซื้อน้ำหมู่นั้นหมู่นั้นแหละ
ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วลูกเอ้ยแม่ลูกเอาให้กะ
โดย <chuckles>
เอาอันน่ะซุมมันผู้เอาอัน
เออ
ลูกน้องเก่งลูกน้องหลีไปเรียกโทรมาหาเนาะบ่ได้
อืม โดย
อันนั้นบ่ได้เบิ่ง
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนสิได้ขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เนาะอำลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณทาง แม่เคนฮาวายเด้อเนาะที่ว่าได้ชดช่วยเข้ามาทางครอบครัวแม่แอพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปรา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะลาไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ย